ครับก็ คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ พอดีคลิปที่แล้ว ความจำมันเต็มพอดี นี่ก็มาเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับ คลิปที่แล้วพูดถึงเรื่องน็อตกันใช่ไหมครับ ถึงก็มา คุยกันต่อนะครับ ก็ ปลอกแฮนด์นี่นะครับ จะเป็น ปลอกแฮนด์มียางนะครับ การเลือกปลอกแฮนด์นะครับ ควรเลือกแบบ ที่มันมียางแบบไว้จับนะครับ คือ เนี่ยครับ มัน ยึดติดกับมือเราได้นะครับ ถ้าไปซื้อแบบ เป็นเหล็ก อย่างนี้อย่างเดียวเลยนะครับ คือเวลาเราบิดไปนานๆเนี่ยเหงื่อตามมือเราเนี่ยครับ มันจะออก แล้วทำแบบให้บิด มัน เบื่อกันกับการบิดนะครับ การที่เรามีเหงื่อตรงมือครับ เราควรแบบซื้อแบบมียางด้วยนะครับ คือมัน ยึดเกือบ ติดกับมือเราดีนะครับ นี่ครับ ก็ตัวกำคันนี่ครับ ก็เป็นสีทอง ซื้อมาถูกๆครับ ประมาณ2ข้างก็250ครับ ก็มาดูตาม ล้อรถนะครับ ก็จะเป็นกำทอง ขอบเป็นของ D-Max นะครับ